มันไต่อยู่ข้างบนหรือเปล่าอุ้ยนั่นไงนั่นไงมีจริงๆด้วยอุ้ยอุ้ย
ว้าย
นั่นเนานั่นเนาเมื่อกี้มันมาจากตรงไหนนะ
มันแกะไม่ยากยังไม่แกะ
ไอตัวนู้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันบวมขนาดนั้น กับพี่เออหนึ่งสองไปแล้วไปแล้วดูดูดู งูเหรอ ป๊าป๊างูเหรอ
ใช่งู
ไปดูงูจริงๆใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยงูก็ก็เป็นไข่นะใช่ไหม
ใช่
งูมีไข่อ่ะเมื่อกี้น้องพบไปเล่นสไลเดอร์มาตัวมอมนิดหน่อย
มอมแมมเลย
ใช่ไปเล่นกับเพื่อนด้วย
มอมแมมเลย แล้วก็เลยมอมเลยตอนนี้ครับชุดก็เหลืองจากเหลืองกลายเป็นดำแล้วครับตอนนี้ครับ เนี่ยเหรออ๋อในนี้คืองู
ก็จะมาดูนี่ก่อนเหรอ
เหรอจริงเหรอในนี้เป็นงูเหรอโอ
คืออะไรอ่ะ
้
ที่เห็นข้างหลัง
วิเข้าไปดูก่อนเจอตัวอะไรหรือเปล่าอุ้ยมีเต่าด้วยนะเขาเขียนว่ารูปมีเต่า อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
โอ
โอ้้ โอ้มันหลับโอ
ร้านนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอ่ะ
้ โอ้อันนี้อันนี้มีอะไรอ่ะ
โอเค
นี่ไม่มีมีไม่มีอะไรเอ้ยกิ้งก่าปะตุ๊กแกตุ๊กแกลายเสือดาวอยู่ในนี้แต่ไม่รู้ตัวไหนไม่เห็นอ่ะ
สัตว์หายากไง
ตุ๊กแกลายเสือดาวหายากซ่อนตัวอีกแล้วมันชอบซ่อนแอบ
นู้นอยู่ในกล่องในกล่องสีเหลือง
ฮะโอ้โห โอ้ในกล่องสีเหลืองโอ้เพื่อนๆนู่นนะในกล่องสีเหลืองตุ๊กแกลายเสือดาว
มันโดนดองหรือว่ามันตายอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ตายนี่นี่มันอยู่ในนี้นี่เต่าเห็นไหมนี่เต่าเอาเต่า นี่ก็เต่าพบเห็นเปล่า
ต่อเต่าต่อเต่า
อยู่นานเกินไปนะตัวอะไรขึ้น
ตะไคร่ขึ้นเลยอยู่นิ่งจัดนิ่งเลยเฮ้ยนี่ข้างในนี่โอ้โห
มีนะข้างใน
มีประตูทางเข้าเข้าไปแล้วเราจะเข้าไปเจอกับอะไรอ่ะ อุ้ยน้องภพครับอุ้ยมีอุโมงค์ด้วยครับ อุโมงค์นี้จะพาเราเข้าไปเจอดงดงงูหรือเปล่า งูมีกี่ตัวเอาขึ้นเหรอขึ้นได้ไหมไปขึ้นทางนี้ดีกว่า ขึ้นทางนี้แล้วก็ลงไปทางนู้นดีกว่าเฮ้ยมีอุโมงค์ด้วย โอ้อุโมงค์ลึกลับ
เฮ้
ระวังจะเจองูเอ้ยบนหัวบนหัวบนหัวมีไหมมีไหม
ย อย่านะอย่าอย่า
วี วีมีบนหัวไหมอ่ะไม่มีไม่มี
โอ้ยอยู่ในกล่อง
อุ้ยนี่อยู่ในกล่องอีก
อยู่ในกล่องบนขอนบนขอน
โอ้โหบนขอตัวเริ่มเลย งูก็มีไข่นะครับน้องภพ
ใช่
งูก็มีไข่นะแล้วเราจะเจอไข่นำโชคอีกหรือเปล่านี่นุ้ยไข่อยู่ในกระมังปะ
ไม่ใช่
ไม่มีหรอ ถ้ามันมีมันอาจจะร่วงลงมาใส่หัวเราโป๊ะ มันไต่อยู่ข้างบนหรือเปล่าอุ้ยนั่นไงนั่นไงมีจริงๆด้วยตอนแรกแม่ก็ว่าเฮ้ยมันจะมีบนหัวเราไหมมันมีจริงๆตัวใหญ่มาก
แล้วก็มีนกแก้วตัวใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ยนกแก้วก็ตัวใหญ่โอ้ยนกอะไรเนี่ยนกหัวนกตะกันตะกุบอะไรของป้านะ
นกกระโดดเหมือนเดิม
นกกาบบัวนะก็ตัวใหญ่เหมือนที่เราเจอเมื่อกี้เลยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
นั่นเนานั่นเนา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นเนาได้มาแล้วหนึ่งลูก ไม่ด้านด้วยครับไม่ด้านด้วยแต่ของ
แกะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยแกะ
ยังไม่ต้องแกะตอนนี้ได้สามฟองแล้วนะที่เรายังไม่ได้แกะเมื่อกี้มันมาจากตรงไหนนะ อุ้ยไอตัวนู้นหรือเปล่าเนี่ยที่มันล่วงลงมาปักเมื่อกี้เนี่ย
อย่าเพิ่งแกะยากไว้อย่าเพิ่งแกะ
ไอตัวนู้นหรือเปล่าตัวงูตัวนั้นแน่เลย
น่าจะใช่
ใช่เลย
ไม่มีอะไรอ่ะ
อุ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไร
ไม่รู้แต่เหม็นขี้อ่ะ <laughs> นี่ในนี้ในนี้ในนี้โอ้ยอยู่ในในรังอ่ะมันชอบนอนซุกอย่างนี้เนาะ
กระต่ายมั้ง
เก็บก่อน
เอาให้ป้าเก็บไข่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเปิดลูก
เฮ้ย
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอังกาเน่
ไหนโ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 น
มังกรคอมโมโด
เห็นยังมังกรโคโมโดของพี่ธัญญาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจอตัวจริงแล้วเจอกันแล้วนี่พี่ธัญญามังกรโคโมโดใช่ปะไม่ใช่เอา
มันคือ ไม่ใช่มันคือ
ป้าแม่ก็เชื่อแล้วเนี่ย อุ้ยมีนกฮูกโผล่มาตรงตรงนั้นด้วยดูดิ
เตกูแดง
นกฮูก เตกูแดงโอ้นึกว่ามังกรโคโมโดดูทำไมมันบวมขนาดนั้นมันกินแซ่บเออหน้า
ใช่
มันคือ
กันบวมตูดก็บวม
นกบัวเลยนะบัวเลยนะ
นกนกกาบบัวใช่ใช่
อืมใช่มันคือนกกับบัวมัน
เนี่ยข้างบนอะข้างบนอะนกกาบบัวที่มันรับแขกอันนี้ก็เป็นพวกกิ้งก่าเครานู่นเนานู่นเนาเห็นไหมเห็นไหมกิ้งก่าเครามีเคราเยอะเลยอะเห็นปะเออกิ้งก่าเครา มีมีเคราด้วย นี่ตัวอะไรนะ
อันนี้สัตว์ป่าหายาก
หายากค่ะเพราะว่ามันซ่อนแอบสัตว์ป่าสัตว์ซ่อนแอบนั่นนะแม่ว่ามันน่าจะอยู่ในกระบอกแม่เห็นแวบ
มันไปแล้ว มันหนีแล้ว
นั่นไงเห็นแล้ว
ๆเนาะอยู่ในกระบอก
มันหนีแล้วมันจะหนีแล้ว
อุ้ยจะหนีแล้วจะหนีแล้วนี่ตัวอะไรนะ
สลาเมนเดอร์
โอ้เฮ้ยมันเป็นสัตว์โบราณนะเนี่ย
ไม่ใช่ มันไม่ใช่สลาเมนเดอร์หนู
ธัญญาก็พูดไปเรื่อยอีกแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยตัวพวกนี้มันมีไข่หรือเปล่า
จิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงินตัวนั้นนะ
อ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้จิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงิน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือน
อ๋อเหมือนกันใช่หางนี่มันอยู่ในซอกนี่ในกระบอกนี่เห็นหางมันไหม
เออนั่น
หายาก
อยู่ในกระบอกหายากเพราะว่ามันซ่อนตัว
ไม่มีมีใครมี
มันมีหนอนอ่ะ
เออ
มีหนอนเหมือนให้กล้วยเลยอ่ะ
เออเหมือนหนอนในกล้วยเลยใช่มันกินเหมือนหนอนในกล้วย
จะไปไหน
เราจะลอดอุโมงค์ออกไปอีกรอบนึงแล้วเมื่อกี้เราเจอตัวประหลาดเต็มไปหมดเลยน้องภพตัวประหลาดเต็มไปหมดเลยอุ้ยเจอตัวอะไรอ่ะเอาจะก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 ะ
เออ
กะเค
เค ตะขี้ตะขุงตะขันตะเข้
ตะเค ตะเคตะโขง
ก็คือ
นี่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 หุยมันกำลังดิ้นดุกดิกอยู่ในตู้เลยอ่ะ
มาแล้วอะ
อุ้ยงูเหลือเหลือมเหลือม
เหมือนตัวที่หนูเอามาคล้องคอ
เหลือมเหลือม ใช่ไอตัวนั้นมันชื่อว่าเคโล
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ชื่อน้องฝอยทอง
แม่
อันนี้ก็งูหลาม
แม่
ฮะอะไรเหรอน้องพบเจออะไรเหรอ ไหน
อ่าอันนี้เขาเขาเรียกว่างูเขียวอะไรนะ
เฮ้ย อุ้ย
งูเขียวพระอินทร์
อุ้ยมีพิษนะเนี่ย ดูดิ
เออไม่มี
เอาไม่มีหรองูเขียวพี่ไม่มีพิษแต่อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
ไม่มีไม่มีใช่แต่อย่าไปยุ่ง
อืมอืมไปอาใส่มันเดี๋ยวมันจะสลบเอา นี่นี่มาอาใส่ช่องนี้นะเดี๋ยวมันสลบเลยละ
อ่า
<laughs> มีแต่พวกสัตว์มีพิษทั้งนั้นเลย
อ้าวลง
พัดพิษใส่เอา
โอ
อ๋อจะดูตัวข้างบน้ไง
สีดำมากงู Black King ไม่ใช่ Black Pink นะ Black King อันนี้ดองเหรออันนี้ดองใช่ดอง
หางไหม
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยหัวมันจะโตด้วยเขียวหางไหมอ่ะ
เย้ย หน้าบาน
ดูหางมันดิดูหางมัน
วาย เออหางมันจะสีไม่ไหม้อย่างว่า
ทุกคน
อันนี้มีพิษนะคะ
เนาะ เฮ้ยมีดิมี
มีมีตัวเนี้ย
มีพิษตัวนี้มีพิษ
อ่
งูเขียว
น่ากลัว
า
หางไหม
พิษพิษไม่แรง
เหรอ
มันกัดแล้วแบบมันจะบวมบวมมันจะแบบ
กัดแล้วจะชาชาบวมบวมอืมไม่ตายว่างั้น
มันชาชาบวมบวม ใช่ไม่ตายตอนแรกก็เข้าใจว่ากัดแล้วตายนะงูเขียวหางไหม้อะแต่ไม่ตายนะ
อื ม อันนี้งูสีแดงแป๊ดเลยแต่ว่านี่
เฮ้ย ขอดู
นี่อยู่ในท่อ
อันนี้ปลอด
มาดูอะไร
อะไรลูกอันนั้นนะคืออะไร
งูแสงอาทิตย์ไง
งูพระอาทิตย์
งูแสงอาทิตย์อ่ะ
งูแสงอาทิตย์ไหนเจอไหม
ไม่เจอดิ
หายากอีกแล้วมุดอยู่ตรงไหนนี่ไง
ไม่งั้นตายไง
นี่ไง
ตายเลยนะ
นี่ไงอยู่ซุกตัวอยู่ในนี้เปล่า
ไหน โหจริงปะ
เนี่ย
ปามองไม่เห็นจริงๆ
จริงเนี่ย
เออวะใช่
เนี่ย เนี่ย
จริงนะกัดตายเลยนะพวกเนี้ย
อุ้ยงูแสงอาทิตย์เนี่ยมันซุกตัวอยู่ในทรายเลย
เออ งูแสงอาทิตย์
อุ้ยแล้วมันมิดมากเลยนะเราไม่เห็นมันเลยนะน่ะ
อืม
เขาบอกไม่มีพิษนะ
เอาเหรอ
ใช่ เขาจะเขียนป้ายไว้อยู่ว่าอันไหนแบบสัญลักษณ์ไหนมี
งูแสงอาทิตย์มีจุดตาม
เนี่ยเนี่ย
ไม่มี
ตัวเป็น
เนี่ยไม่มีพิษ
เออ
แสงอาทิตย์ไม่มีพิษ
แสดงว่า
อืมโอเคป้าแสดงว่าข้อมูลผิด
เออข้อมูล
<laughs> ไปอุ้ยมัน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 กำลังยืดคอ เยอะ อันนี้เหลือม น้องเหลือม น้องหมอนทองน่ากินเนาะ
หมอนทอง
แง่มดูหน้ามันมันมีไข่ไหมอ่ะเออมีไข่ไหมอ่ะ
ไม่มี
สีเหมือนน้องภพเลยอ่ะน้องภพครับมีตัวหนึ่งกำลังแอบจ้องเราอยู่ข้างบนนะครับ สูงมาก โอ้โห ตาโตๆด้วยอ่ะตรงนี้มีงูอยู่ในซอกนี้หรือเปล่าเนี่ยมันจะมีไข่อะไรไหมเจ้างูตัวนี้จะมีไข่ไหมเนี่ยแล้วมันจะมีไข่ฟองใหญ่ๆลงมาไหมครับน้องภพ
หืม ไม่รู้
อืออือ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหกิ้งไปไหนเนี่ยแตกแล้วซะมั้ง
พูดไม่ทันขาดคำ
แตกแล้วซะมั้งพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ
มาครับ
มาเลยครับโอ้โห อ้าวเฮ้ยแตกเดี๋ยวแตกเก็บเก็บได้แล้วน้องภพด้านไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ด้านเหรอโอเคแสดงว่ามี challenge อยู่ข้างในแล้วล่ะนี่นี่เขาบอกว่าถ้างูไม่มีพิษจะกัดแล้วเป็นแบบนี้
เหรออย่างนี้เหรอ
นี่แต่ถ้างูมีพิษจะเป็นแบบตุ่มอย่างนั้นนะเป็นรูอย่างนั้น
อย่างนี้เหรอ
อ๋อ
เลย
อย่างนี้เหรอแมม
อันนี้เคี้ยวคู่เหรอ
อืมเย้ยน่ากลัวดูเขี้ยวมันดิ
ร้านนี้เหรอ
โอเค
โอเค
ได้แล้วตอนนี้เรามีไข่อยู่ทั้งหมดสี่ฟองแล้วใช่ไหม
ได้
ใช่ไหมน้องภพมีไข่นำโชคอยู่สี่ฟองแล้ว
เราไปออกทางนี้สิ
ไปเราออกกัน
มันใช่ทางออกไหมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูเพนกวิน
ใช่
ระหว่างรอน้องภพไปเล่นได้
นี่
นะโอเคเดี๋ยวถอดไมค์ก่อน แล้วใส่แมสด้วยเพื่อนเยอะมากเลยลูก
เราไปเล่นกันนะครับอันนี้วันเด็ก
หนูไปเล่นหนูไปเล่นตรงที่ไม่ค่อยมี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวน้องภพไปเล่นสนามเด็กเล่นได้ครับ
ใช่อยากไปเล่นตั้งนาน นี่เพนกวิน
น้องภพเตรียมตัวแล้ว
ฮะ อาหารเพนกวินนี่
อุ้ยน้องภพเตรียมอ้าวเหรอไม่ใช่อาหารน้องภพเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้น้องภพกินหรือเปล่ามันคือปลาทูใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อย่าไปจิ้มมันมากเดี๋ยวปลามันจะเละเดี๋ยวเพนกวินมันจะไม่อยากกินเอาวางวางไว้เฉยๆก่อนเลยลูกโอ้นี่เป็นอาหารเพนกวินเหรอเหมือนน้องภพเล่นพวกชอบกินปลาทูนะ
แล้วมันจะมาหรือยัง
เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะแป๊บเดียว
เดี๋ยวมันจะเดินดุ๊บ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 ถ่ายตูดมา
อืมจะมีการแสดงแล้วนี่
อาหารของมันนี่
นกเพนกวินของเราอยู่นั่นเองนะครับอีกเพียงสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวจะออกมาแล้วนะ
กิจกรรมเพนกวินพาเหรดของเราใน
เดี๋ยวมันจะโผล่ออกมาทางนี้เลย
แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ
มาแล้วครับเขาตบมือแล้ว เย้เฮ้ยมาแล้วมาตัวแรก
นั่นเองนะครับ นกเพนกวินสายพันธุ์
เฮ้ยนำมาเป็นขบวนเลย
นะครับจัดว่าเป็นนกเพนกวินขนาดกลางนะครับ
ดูดิดูดิ
ที่ครับย่อตัวลงด้วย
เฮ้ย
ย่อตัวนั่งลงนะครับ
สวัสดีครับเพนกวินน้องกลับสวัสดีเพนกวินก่อน
โอ้หนึ่งสองสามสี่แล้วโอ้ยโอ้ย
มันจะเป๊ก
อ่าอ่า
เป๊ก
อ่าตัวนั้น โอ้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เพนกวิน
เหนื่อยไหม
มาเป็นพาเลทเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่นะมาหลายตัวด้วย
ออกมาแล้วมันจะร้อนเอ้ยดูดูท่าเดินท่าเดิน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมถาม ไปไม่ไปเขาไม่ให้ไป เอาสนใจนะเอาขอแล้วเอาขอขอ ยืนมองยืนมองยืนมองทักทายเออทักทาย
เด่นเลยเด่นเลย
เออทักทายทัก้ทาย
โอ ไปแล้ว
ทายทักทาย
ผมดูมาอีกเป็นแถวเลย
อย่าไปอย่าไปเออ
ดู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 
เอออย่าไป
เอ้ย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 
โอ้เยอะนี่ว่ามีหลายตัวนี่ว่าจ้า
ไงลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ยงงงง
เอาเอาเอางงเหรองงงง
หยุดหยุดหยุด
งงเหรอครับ ครับยืนถ่ายรูปให้ถ่ายรูปไง
เออ
ยืนได้ถ่ายรูปไง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
ยืนเล่นหน่อย
มาแล้วมาแล้ว อูเพียบเลย
ร้อนอ่ะร้อนร้อน อ่าเดินเร็วๆร้อนอ่ะ พี่ร้อนเหรอ
<laughs>
ยังไม่หมดอีก
อูเยอะแยะเลยอ่ะ เยอะแยะ
แม่มันเยอะมากเลยอะมันเป็นรถไฟเลยอะ
<laughs> มากันเป็นแถวรถไฟเลยครับ โอ้โห อุ้ยดูมันยืน
ขณะนี้น้องๆเพนกวินของเรานะครับ มาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านที่จะร่วมกิจกรรมกับเรานะครับมีอาหารแล้วเชิญที่บริเวณด้านบนได้เลยนะครับ
นี่ไงให้อาหารครับพาเด็กไป เออไปเลยน้องพบไปได้เลย